ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ได้70ได้80ได้100พุ่นล่ะ อันนี้มันบ่เทิงหน้าฝนตกชุกๆจังซี่มันระวังยาก
เอาไปขายประเทศใด
ประเทศใดแน่ลี่ เดี๋ยวนี้แต่ก่อนอัน4-5
เฉพาะประเทศไทย
ปีขึ้นหลังนั่นส่งนอกหลายอยู่
ผักกุยช่ายหรือภาษาอีสานพื้นบ้านเรียกผักแป้น เป็นผักเศรษฐกิจของชาวบ้านนาเพียง ตำบลสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ที่สามารถสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของนางเข็มสิงทพันธ์ โดยเฉพาะการปลูกกุยช่ายขาว ส่งออกสู่ตลาดหลักของจังหวัด และเป็นที่นิยมแพร่หลายภายในประเทศ การปลูกกุยช่าย ราคาเป็นไปตามกลไกตลาด ปลูกง่าย และปลูกหนึ่งครั้งตัดได้ 3-4 ปี
ที่เคยขายก็110 บาท120เท่านั้นล่ะเหยียบตาย
ถ้ามันเป็นสีเขียวล่ะ
สีเขียวก็ถ้าสูงสุดก็40บ่ได้ เข้าไปอันกำหนดเขาว่าได้เลี้ยงของเขาเขาสิฟันเท่าใดก็เลี้ยงของเขา
ส่งออกเที่ยหนึงเฮ็ดได้เที่ยหนึงจักโลนี่
แล้วแต่ผักแล้วแต่ผักสิได้ครอบหลายครอบหน่อย มันบ่ได้ลำไรคือผักหอมบัว คือปาดแล้วมันจะขึ้นของมันเองพอถึงครอบเฮาเลี้ยงไว้ให้มันใหญ่ เฮาเลี้ยงไว้ให้มันใหญ่แล้วเฮาก็ครอบ3 ปี 4 ปี 7 ปีพุ่นล่ะผู้ใดเก่ง
อนาคตการส่งออกพืชเศรษฐกิจของหมู่บ้าน จึงมีการพัฒนาสู่ประชาคมอาเซียน โดยมีเป้าหมายส่งเสริมการขาย ด้วยการร่วมมือระหว่างจังหวัดขอนแก่น และกระทรวงพาณิชย์ บูรณาการร่วมกันกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จึงทำให้มีอีกหลายครอบครัวที่ปลูกผักกุยช่าย ส่งออกตามความต้องการของท้องตลาด ซึ่งปัจจุบันผู้บริโภคส่วนใหญ่สนใจผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ ผักกุยช่ายของชาวบ้านจึงเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย มีการเจริญเติบโตทางการตลาดอย่างรวดเร็ว เพราะหมู่บ้านรักษาฐานตลาดเดิม และขยายฐานตลาดใหม่ พร้อมทั้งมีการจัดทำกิจกรรมเชิงธุรกิจ ทำให้สินค้าเคลื่อนย้ายจากจุดต้นทางไปยังจุดปลายทาง ในรูปร่าง เวลา สถานที่ และราคาที่ผู้บริโภคพอใจจ่ายอย่างมีประสิทธิภาพ